Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Mr.morgan มาอีกแล้วครับ วันนี้มาสอน กีตาร์กันอีกครับ แต่ทีนี้มีคำถามจากน้องๆบอกว่าอาจารย์ครับ ผมเห็นเขาปรับไอ้ตัวเนี้ย เวลาเขาเล่นกันเนี่ยเขาปรับทำไม <laughs> มันปรับเพื่ออะไร แน่นอนครับ อันนี้เราอาจจะคุ้นเคยนะครับ มันอยู่เนี้ย แล้วแต่นะฮะ บางตัวก็อยู่ตรงนี้ แล้วแต่รุ่นกีตาร์ Gibson Fender เนี่ย โดยพื้นฐานก็มักจะอยู่ประมาณนี้แหละ บางรุ่นก็จะมี 5 แก๊ก บางรุ่นก็มี 3 แก๊กนะครับ เราเรียกว่า selector นั่นเอง ทีนี้ ผมยกตัวอย่างมีไว้ทำไม ก็คือมันเป็นการควบคุมนี่แหละฮะ ก็คือ pick up เนี่ย ไอตัวเนี้ยคือเป็นการควบคุมนี้ ทีนี้มันจะให้เสียงที่แตกต่างกัน pick up แบบนี้เราเรียกกันว่า pick up แบบเขาเรียกว่า humbucking นะฮะ คือมันเป็น single coil 2ตัวมารวมกัน อันนี้นะ ก็กลายเป็น humbucking นะ ก็คือคู่หนึ่ง ตรงนี้ก็เหมือนกัน ก็เป็นคู่หนึ่ง ฉะนั้นกีตาร์แต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน อย่าง Fender อาจจะมีตัวนี้เป็น hum แล้วก็จะมี single single ก็คือมี 1 ตัวกับ 1 ตัว แล้วก็มีคู่อย่างนี้นะครับ ทีนี้เสียงมันก็จะต่างกันไป ฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ย เขามักจะเลือกตัวนี้เพื่อปรับเสียง ฉะนั้น แต่ละเพลงก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้จำกัดว่าผิดถูกด้วยนะครับ เล่นไปเล่นไปยังไงก็ได้ แต่อยู่ที่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบ ทีนี้ผมยกตัวอย่าง อย่างตอนนี้ ผมปรับไอตัว selector เนี่ย มาล่างนะฮะ ก็คือใช้ตัวนี้นะครับ ฟังเสียงดู เป็นไงฮะ งั้นคราวนี้ผมปรับมาตรงกลาง ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นการรวมกันของ2ตัวนี้นะครับ อย่างละครึ่ง ทีนี้มาถึงตัวนี้ บนสุดนะครับ เห็นไหมครับ เสียงมันจะแตกต่างกัน ฉะนั้น เมื่อเราเล่นเนี่ย มันก็จะต้องปรับไปตามความชอบ แต่ถามว่าไม่ปรับได้ไหมอาจารย์ ไม่ปรับก็ได้นะ <laughs> ก็เป็นความชอบของเราอะนะ ทีนี้ผมจะลอง ให้ดูเป็นเสียงอื่นบ้าง เสียงนี้ distortion อันนี้ผมปรับมาล่างสุดนะ ล่างสุดเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้ตัวนี้ คราวนี้ลองปรับมาบนสุดบ้าง ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งนะฮะ ลองดูซิว่าเสียงจะเป็นยังไง เสียงมันจะมีความทุ้มกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นตัวล่างสุดนะฮะ ก็จะ เสียงก็จะคมกว่า ทีนี้อ่ะมาลองดูถ้าเล่นเป็นแบบโซโล่ ผมใช้ล่างสุดนะ ลองปรับมาบนสุดสิ เห็นไหมฮะ ความอุ่นของเสียงจะต่างกัน ล่างสุด เล่นจุดเดียวกันนะ เห็นความแตกต่างไหมครับ ฉะนั้น แต่ละ เขาเรียกว่าแต่ละจุดเนี่ยก็อยู่ที่เราจะไปดีไซน์ ถ้าน้องๆบางท่านบอกผมไม่อยากเปลี่ยนอาจารย์ ก็ไม่ได้ผิดนะ ไม่มีใครว่าเลย ไม่มีใครว่าว่าต้องเปลี่ยนนะครับ แต่เขาเปลี่ยนไปตามความชอบ ทีนี้เวลาคนทำกีตาร์มาเนี่ยเขาก็ทำไว้เผื่อว่า <laughs> เราอยากจะใช้นะครับ บางครั้งอยากจะใช้ริทึมที่มันแหลมคม หรืออยากจะโซโล่เสียงแหลมๆ แต่มันให้มันอุ่นๆก็ บางครั้งมันก็มีผลบางเช่นเราเล่นเสียงเบสเนี่ย ถ้าเราปรับขึ้นมาข้างบนหมดสมมุตินะครับ ใช้ปิกอัพตัวนี้ เสียงมันอาจจะทุ้ม เสียงมันอาจจะจมไปหน่อย แต่ถ้าเราปรับลงไปแก๊กล่างสุดไปใช้ตัวหลังนะครับปิกอัพตัวหลัง ความคมอาจจะมีมากขึ้น ก็แล้วแต่ความชอบ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ ผมมาแนะนำให้จริงๆอาจจะมี volume เดียวก็ได้ ไม่จะเป็นไอตัวนี้ก็เป็นเรื่องของเบสไอนี้ก็ volume นะฮะ เสียงแหลมเสียงเบสเนี่ย บางตัวเห็นไหมเขาไม่มีปรับโทนเลยนะฮะ ก็มีแค่ volume อย่างเดียว บางตัวคุณอาจจะมีปิกอัพเดียวก็ได้ <laughs> selector ไม่ต้องมีก็ได้ คือแล้วแต่นะ อย่าไปยึดติดกับมัน แต่ทีนี้ผมมาแนะนำเป็น basic ให้นะครับ แต่บางคนโอ้โหเปลี่ยนจนน่ารำคาญ เปลี่ยนกันทุกแบบว่า คือเล่นไปแป๊บนึงเปลี่ยนกันอยู่นั่นนะ คือผมมองบางทีผมจะมีความรู้สึกว่าจะเปลี่ยนอะไรกันนักหนา <laughs> รู้ว่า design sound มันออกมาเป็นอย่างนี้แต่ว่าอะไรกันนักหนา มันจะเยอะจนกระทั่งคนดูเนี่ยดู เหนื่อยกับการเปลี่ยน selector ของเขาเหลือเกินเนี่ย <laughs> เอาละครับ ไปลองฝึกกันดูฮะ เจอกันใหม่ข้างหน้า ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย